สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม วันนี้เรามากับมีด มีดอะไรวะเนี่ย มีด Cold Steel นะฮะ ค่ายเหล็กเย็นเหมือนเดิมฮะ เหล็กยังเย็นเจี๊ยบเหมือนเดิม รุ่น Urban PAL Urban PAL เนี่ย รุ่นเนี้ยออกมานานแล้วออกมาเป็น สิบ ปีแล้ว และปัจจุบันก็ยังคงทำอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เท้าความย้อนหลังกันไปหน่อย Cold Steel เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของอเมริกานะ แต่ก่อนที่เป็น Cold Steel มันมาจาก Camillus ก่อนนะครับ มันเป็นมีดอเมริกาครับ ที่รับงานทหารมาจ้างทำ สุดท้ายครับเขาเลือกเส้นทางของเขา คือเขาเลือกบริษัทประเทศอื่นในการเป็นฐานการผลิตครับ ไปที่จีนก็มี แต่ก่อนทำที่อเมริกาก็มี มาจบที่ไต้หวันก็มี มาลงญี่ปุ่นก็มีครับ เลือกประเทศหลายอย่างเลย มันเป็นแบรนด์ แบรนด์อเมริกาแรกๆเลยครับ ที่ไปทำต่างประเทศนะฮะ คุณภาพดีไหม ผมว่ามันเป็นมีดผู้ชายที่มันเท่ดี ตัวนี้ยังคงทำที่ญี่ปุ่นอยู่ ถ้าพูดกันตรงๆถามกันจริงๆณเวลานี้ผมถามจริงๆนะครับ มีดสามประเทศ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน ประเทศอเมริกา คุณต้องการมีด made in อะไร แน่นอนครับ ถ้าในใจผมนะ สามรุ่นนี้ราคาเท่ากันนะ ผมบอกเลย สมมุติว่าเป็นมีดตัวนี้นะ แล้วราคาเท่ากัน ผมก็จะเลือกที่อเมริกาก่อนฮะ ไม่รู้ทำไมอ่ะ เราเกิดมารู้สึกว่าประเทศนั้นมันมากับเทคโนโลยี แล้วประเทศที่สองที่คุณจะเลือกแน่นอนแม่งก็ต้องญี่ปุ่น เพราะมันประเทศที่มากับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีดาบซามูไรนี่หว่าไอ้สัสสุดท้ายก็คือพี่จีน แน่นอนต่อให้สามอย่างนี้คุณภาพเท่ากัน ผมก็มีการเลือกแบบนี้ ถ้าเลือกสลับกันหน่อยก็ญี่ปุ่น อเมริกาแล้วก็จีน ณ วันนี้วัคซีนที่เราต้องการคืออะไร <laughs> เลือกเอานะฮะ ไฟเซอร์กูอยู่ไหนวะไอ้สัส ตัวนี้มันเป็นมีดชกนะครับ ลักษณะคือมีดที่ใช้ในการป้องกันตัว แต่คนที่ซื้อมีดพวกนี้ไปเนี่ย เขาไม่เอาไปทำอะไรหรอก เขาซื้อไปสะสมสวยๆ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มี ไม่เคยเกิดเจอปรากฏการณ์เลย เอามีด Urban PAL ไปไล่แทงกัน ไม่มีฮะ คนพวกนั้นมีเงินซื้อมีดขนาดนี้เขามีความคิดครับ เขารู้ว่ามันคืออะไร แล้วรู้ว่าจะหลีกเลี่ยงยังไง เท่านั้นเลยครับ หลายๆเหตุหลายๆการนะฮะ คุณมีเรื่องกับใครแล้วเขาบอกพี่ครับขอโทษ ไอ้เหี้ยนั่นมีทั้งมีดทั้งปืนเลยนะ แต่เขารู้วิธีหลบเลี่ยง คุณไม่รู้หรอกครับ เขามีเส้นของเขาด้วยนะฮะ ว่าเฮ้ยถ้าคุณเข้ามาเกินตรงนี้เขาจะทำอย่างไร มันมีครับ มันเป็น มันเป็นการแบ่งแยกระดับความคิดของคนได้เลยจากการซื้อสินค้าพวกเนี้ย คนที่มีความรู้พวกเนี้ยเขาไม่ไปไล่ตีกันหรอก เขาไม่ไปใส่หมวกกันน็อกหยิบพลามาอันไปไล่ตีกันหรอก และไอ้พลานั่นกับหมวกมันก็ไม่ได้ซื้อเองด้วยนะ มอเตอร์ไซค์นี่แม่มันก็ซื้อให้ด้วยนะ สังเกตไหมฮะ มันเป็นอย่างนั้นครับ วัยรุ่นคึกคะนองลองมาฟังเฮียดูครับ จะเข้าใจว่า เอ้ยเฮีย เออว่ะ เออ กูแม่งนี่กระจอกจริงๆ ไม่มีอะไรเลย ถูกไหม พกมีดเล่มนี้ไปจีบหญิงไอ้เหี้ยผู้หญิงเขาก็กลัวเขากลัวจะมีเรื่องมีเหตุตำรวจมาคว้าจับกูเขาจะซวยไปด้วยนะ กูว่านะคนมีมีดนี้นะขับมอเตอร์ไซค์ไปจีบหญิงมึงขับ บี เอ็ม ขับเบนซ์ไปอ่ะไม่มีมีดสักเล่มอ่ะ กูว่าติดกว่า ถูกไหมเออไอ้เหี้ยดูผู้ชายดูทรงแม่งมีอนาคตเว้ยดูท่าแม่งเลี้ยงกูได้สิเว้ยแกเหี้ยนี่แม่งเหมือนหลิวเตอร์หัวเลยสัตว์วันๆแม่งไล่ตีเข้าไปเรื่อยไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์กลับมาสินค้าหน่อยครูแว่น เอารุ่นนี้นะมันเป็นรุ่น Urban Pal Hash สี่สิบสาม แอล เอส รุ่นนี้ผลิตมากว่าสิบปียังคงทำที่ Japan อยู่ก็ยังคงเป็นเสน่ห์ของมันอยู่ส่วนรุ่นพี่ๆมันทำที่ไต้หวันหมดแล้วนะครับอู้ไต้หวันแม่งก็จีนนี่มาไม่เกี่ยวไม่สำคัญนะจีนแม่งเดี๋ยวนี้มีทุกอย่าง จีนแม่งระดับโลกมีทุกอย่างสินค้าคุณภาพดีถ้าคุยกันในฝั่งของโรงงาน สินค้าหลายๆอย่างที่อยู่ในต่างประเทศแม่งผลิตที่เมืองไทยนะเว้ย แล้วขอโทษนะครับมาทำที่เมืองไทยค่าแรงแพงนะฮะแต่คุณภาพดีสังเกตไหมดีจริงเพราะผมเคยทำงานโรงงานมาก่อนดีแบบดีเหี้ยดีเกินอ่ะ <laughs> เฮ้ยดีเกินพี่ดีเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยมีมันเป็นอย่างนั้นครับเพราะอะไรเพราะค่าแรงในเมืองไทยมันถูกกว่าญี่ปุ่นเครื่องจักรในญี่ปุ่นหลายๆหลายๆหลายๆเครื่องมาทำเมืองไทยหรือแม้กระทั่งรถยนต์หลายๆคันก็ผลิตเมืองไทยหรือแม้กระทั่งเป็น part ประกอบ ไม่แปลกครับเราคุยกันในฝั่งอุตสาหกรรมไม่แปลกครับมันเป็นการลดต้นทุนในการผลิตทำให้เขาสามารถขายสินค้าแบบเดียวกันได้ในราคาที่ไม่แรงเท่านั้นเอง มีดตัวนี้ยังคงใช้วัสดุเดิม เอ ยู เอส แปด เอ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้นโมเดลนี้ไม่เคยมีใครไปยุ่งไปแตะกับมันเลยครับเพราะมันเป็นของที่ขายได้แบบ standard มาก นึกภาพออกไหมเหมือนร้านเหมือนร้านอาหารร้านข้าวร้านอะไรสักอย่างที่มันจะมี อาหารพื้นฐานอะส่วนที่เหลือจะเป็นอาหารที่มันแบบเอามา top up ว่าไปฮะ เหมือนร้านพิซซ่าคุณเข้าไปเนี่ยยังไงแม่งต้องมี Meat Deluxe แน่นอน Meat Deluxe เนี่ยทำมาตั้งนานแล้วนะแต่มันจะมีรุ่นที่ ฉาบฉวยบ้างเป็น Oriental อะไรของเขามาบ้างเป็น อะไรนิวยอร์กพิซซ่าออกมาบ้างออกมาแวบๆแล้วก็หายไปแวบๆหายอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นมีดแบบ Meat Deluxe เว้ยเอ่อ Super Deluxe อะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงมีทำอยู่ครับมันเป็น มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นมีดที่เอาไว้หล่อเลี้ยงธุรกิจของเขาตัวนี้ก็เป็นตัวนั้นแหละครับในวงการมีดแม่งก็มีเฟี้ยวฟ้าวแบบนี้เหมือนกันนะแม่งเหมือนทำร้านอาหารทำร้านเสื้อผ้าทั่วไปเลยฮะมีมีชิ้นหนึ่งที่แม่งเป็น standard ที่เอาไว้เลี้ยงเลี้ยงโรงงานเลี้ยงบริษัทมันนี่คือตัวนี้ ส่วนไอ้ที่เหลือเฟี้ยวฟ้าวฉาบฉวยเป็นกำไรเป็นโบนัสหน่อยสร้างความแตกตื่นให้ตลาด เหมือนกันเหมือนธุรกิจน้ำดำโค้กเป๊ปซี่เหมือนกันเลยก็ยังมีโค้ก original อยู่ครับแล้วก็มีโค้กน้ำตาลน้อยโค้กอะไรไม่รู้เติมไปเรื่อยแต่ไม่ใช่ยอดขายหลักแต่ยอดขายหลักคือไอ้ของพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้อยากรู้อยากเรียนรู้ ธุรกิจของมัน Cold Steel มายังไงผ่านตัว standard ครับว่าไปเลยนะฮะผมจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ตัว standard นะไม่ใช่ตัวที่ฉาบฉวยลูกค้าอยากได้ก็ซื้อไปคุณภาพดีแน่นอนไม่มีปัญหาถ้าคุณไม่มีปัญหากับเมียคุณก็ซื้อเข้าบ้านไปได้แต่ถ้าคุณมีปัญหากับเมียกับบิลกับใบเสร็จโทรมาหาผมผมสามารถแก้ปัญหาให้คุณได้มีดเล่มนี้สามารถเสกให้เป็นของฟรีของของแถมของแจกมาเล่นเกมกับครูแว่นได้เลยนะฮะผมสามารถแก้บิลให้คุณได้ด้วยไม่มีปัญหานะครับคุณจะได้ไม่มีปัญหากับทางบ้าน นะถ้าตอนนี้นะถ้าออกจากบ้านจะไปไหนนะกรุณาพก ใบสำคัญสมรสไปด้วยนะที่เผื่อไปแต่งงานมั่วตัวที่ไหนเฮียระวังนะมึง <laughs> เดี๋ยวนี้แม่งมีอะไรเยอะแยะไม่รู้นะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ